เอกสารพร้อมภาพนิ่งและวิดีโอการตัดไม้ของนายชัยพลวิภาพร้อมพวกผ่านทางช่องทาง YouTube นี่เป็นหลักฐานที่นายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารพร้อมด้วยนายวีระสายแก้วหัวหน้าหน่วยป้องกันป่านำมาแสดงต่อพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัด มุกดาหารค่ะในการแจ้งความดำเนินคดีกับนายชัยพลพร้อมพวกหลังจากที่เข้าตรวจสอบแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานกันเรียบร้อยนะคะ นายพรพิรมบอกว่าได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมโดยได้นำคลิปที่ออกสื่อมาแล้วมามอบให้กับตำรวจเพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีในความผิดตามพรบป่าไม้พุทธศักราช 2484 มาตรา 11 ฐานร่วมกันทำไม้หรือทำด้วยประการใดๆแก่ไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ มาตรา 69 ค่ะฐานมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามอันยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่มีรอยตราค่าภาคหลวงหรือว่ารอยตรารัฐบาลขายโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ยังไม่หมดค่ะมีความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 มาตรา 14 ด้วยนะคะ
คือฐานทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ส่วนจำนวนผู้ถูกกล่าวหาตอนนี้นะครับยังไม่สามารถสรุปได้นะครับเนื่องจากว่าหากพบหลักฐานเพิ่มเนี่ยก็จะนำมาแสดงต่อเจ้าพนักงานต่อเนื่องด้วยนะฮะคือก่อนหน้านี้ในพื้นที่ริมถนนเนี่ยนะฮะหากว่าใครจำกันได้นะครับดูไลฟ์บ่อยๆเนี่ยโอ้โหต้นไม้นี่ค่อนข้างทึบเลยนะฮะแล้วคลิปเจ้าปัญหาเนี่ยก็คือว่ายูทูบเบอร์เนี่ยเป็นคนที่ไลฟ์เองแล้วก็ล่าสุดสังคมออนไลน์เนี่ยก็ขุดไปเจอฮะแล้วก็ตัดเป็นคลิปสั้นๆครับเผยแพร่ไปนะฮะเมื่อไม่นานมานี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้คือว่าเป็นคดีไปแล้วนี่นะครับ
ต้องจ่ายค่าเสียหายทางแพ่งด้วยเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยค่ะเขาถือว่าการตัดไม้เนี่ยทำให้เกิดภาวะโลกร้อนต้องจ่ายเงินตรงนี้ด้วยก็อยู่ในระหว่างการคิดคำนวณกันอยู่ส่วนรูปปั้นพญานาคนี่ก็ผิดก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกันไปก่อนหน้านี้แล้วก็สั่งให้มีการยุติการก่อสร้างไปแล้วทั้งที่สร้างไปแล้วประมาณ
ครับ ครับ ฮะ
70% นี่ก็ต้องรื้อออกเงินที่สร้างมาก็เป็นเงินบริจาคด้วย
ครับ
แล้วต้องรื้อออกแบบนี้เดี๋ยวต้องใช้เงินจะเอาเงินบริจาคมารื้อออกหรือเปล่าแล้วเงินบริจาคที่เอาไปสร้างนี่จะว่ายังไงกันต่อเดี๋ยวต้องดูกันนะคะ
ฮะ